อืมสบายดีพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มาข่วตักแตนเด้อมื้อนี้เด้อกับเมนูข่วตักแตนมื้อนี้ ข่วตักแตนเนาะไปเยี่ยงเมื่อคืนโอ้ยตั๊กแตนแม่ไข่มื้อนี้ตั๊กแตนแม่ไข่คักๆๆยั่วอยู่นาคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อยั่วอยู่นาคือเก่าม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 านี่นี่นี่มึงนี่อ๋อตั๊กแตนตกใหญ่เลยเนาะโอ้คักคักคักมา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 ขัวแล้วแล้วขัวแล้วแล้วขัวแล้วแล้วกับมาใส่ถ้วยได้เลยมาลงถ้วยลงถ้วยกินกับผักกระโดนโอ้ยข่วตักแตนนะสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วตั๊กแตนสุกแล้วอยู่อยู่หน้าคือเก่ามานี่บ่ได้ไปใช่หรอกข่วตักแตนข่วตักแตนข่วตักแตนคักเลยไปเยี่ยงมาคืนไปการคืนการตักแตนคืนมาห่อกับมาเมี่ยงกับใบกระโดนตั๊กแตนเมี่ยงใบกระโดนพี่น้องเอ้ยโอ้ยลืมเห็ดแจ่วอืมมีแจ่วพี่น้องเอ้ยน่าเสียดายเรากินหนึ่งไหมอืมหาติ้วเบอร์ติ้วโอ้แซ่บอืมหาใจมือกินหลินเนี่ยเมียงใบกระโดนเพราะมองมเมียงเมียงมักติ้วนะพักบวกมีอืมลงไปการคืนไหนอยู่พี่น้องค่อยกินค่อยเมียง ปลาตั๊กแตนแม่ไข่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตุกใหญ่เลยโอ้โห โอ้ ตั๊กแตนแม่ไข่ คักอะไร อืม หากินได้พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไหนตรงนา อยากกินหยังก็ได้กิน น้อยก็อยากกินไก่อีกนี่มันห้องหลายโพด อืมต้มไก่ใส่ชา ให้หมอให้หมอ กินแบะพร้อมแบะพร้อม เมียงบุกเตี๋ยว อืม อืมนี่แม่มันมาห้องนี่ อืม ไปแม่อืม แบะกวนพี่น้องแบะกวนอีกเลย อืม แซ่บเว้ย ตั๊กแตนใหม่ๆเลยเงี่ยงคืน มาขัวอะ ก็เออ มาเด้อมาเด้ออยู่ไห้อยู่นะ หากกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องเอ้ย หากกดไลค์กดติดตามเนี่ย ให้เป็นกำลังใจคลิปต่อคลิปต่อไป แล้วก็บ่พลาดคลิปต่อไปอีก อืมคักอะคักอะ เมียงรักจังบักโดน มันไม่เจียวทั้งครับ ลืมเฮ็ดแจ่ว อาหารอยู่ไร่อยู่นาเฮานี่แหล้ว ขอแต่ง นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเรียนการบินมาเรียนการบินมาพอคิดว่าสิได้ขับยนต์ครับแม่นได้ได้จักตับได้ได้จับตั๊กแตนหมดเท่านั้นไปเรียนกลจักรมาคิดว่าสิได้แปลงรถแปลงรางบ่ได้จักตอกจักไม้ขายโอ้แล้วเนี่ยบ่ต้องไปเรียนหยังดอกอยู่ไร่อยู่นาคือเฮานี่แหละแซ่บไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ไปก่อนเข้ากลับเข้ากลับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อไปก่อนไปก่อนมื้อนี้คักแล้วอืมคักครับ